วันนี้นะครับ จะมา ทอด ปลาสลิดนะครับเป็นกินกับข้าว นะครับคนเดียวพอดีแม่บ้าน ไม่ทานมื้อเย็นนะครับลดน้ำหนัก ก็ไปตลาดนัดได้ ปลาดุก แดดเดียวมานะครับ แล้วก็ปลาสลิดตัวไม่ใหญ่ ตัวก็ขนาดพอดีนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้บั้งไว้แล้วเนี่ยบั้งไว้แล้วปลาสลิด จะมาทอดกับเจ้านี่ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับดูที่ว่ามัน โอเคไหมนะครับ ก็ครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยทอดนะครับเมื่อก่อนทอดแต่น้ำมันเดี๋ยววันนี้จะมาทอดกับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับกินกับข้าวร้อนๆ นะครับมีปลาดุกแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียวนี่ ใหม่ๆครับซื้อจากตลาดนัดเมื่อตอนเย็น อ่ะทำเลยดีกว่าครับ เปิดหม้อ ไปดู นะครับไปดูใน YouTube มาก็บอก ตั้งไว้200องศา แต่ว่าดูภาพใน YouTube แล้วมันจะผิวมันจะแข็งไปนะครับเดี๋ยวจะลดลงมาเหลือ190จะใช้สูตรตัวเองนะครับ จะไม่ลอกจาก YouTube นะครับ ก็จะทำการทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน2ครั้ง ครั้งละ12นาที12นาทีแรกก็พลิกปลา นะครับเดี๋ยวลองดูกันเอา คว่ำปลาดุกก่อน ปลาดุกแดดเดียว คว่ำเรียบร้อย แล้วก็ สลิดด้วยทั้งปลาดุกทั้งปลาสลิด นี่เอาแค่นี้พอแล้วครับกินคนเดียว กินคนเดียวกินกับข้าว ปิด ต่อไป เปิด หลังจากเปิด เลือกเมนู ปลานี่กระพริบแล้ว เมนูปลากระพริบแล้วครับแล้วก็ตั้งอุณหภูมิ ปึ๊บ เอามันขึ้นให้180ใช่ไหมเราตั้งไว้ที่190 190จำนวนนาที เดี๋ยวนะกดนาทีก่อน เอาสัก ในสูตรใน YouTube บอก12นาทีเราตั้ง13ไปเลย ช่วงพลิกปลาครั้งแรก13แล้วก็ กด start เริ่ม เขาบอกทอดปลากับหม้อไอ้หม้อฟิลิปตัวเนี้ยมันจะมีควันนะครับถ้าเป็นปลามันจะมีควันพ่นออกจากด้านหลังเพราะนั้นก็ต้อง มันจะฟุ้งในครัวนะครับควันออกจากหม้อเพราะว่าดูในคลิปที่ YouTube มันจะมีควันออกมาก็ต้องเปิดเครื่องดูดควันช่วยนะครับ เบอร์3ไปเลย อ้าว คอยนะครับคอย แล้วก็เดี๋ยว13นาทีแรกค่อยมาเปิดดูแล้วก็พลิก ตอนนี้เหลืออีก3นาทีเอารออีก อ้าว13นาทีแรกเรียบร้อยแล้วครับเรามาเปิดดูว่าปลาสลิดกับปลาดุก ใน13นาทีแรกนะครับก่อนที่เราจะพลิก เป็นยังไง ครับ โอ้ถือว่าโอเคนะครับ สีสวยเลยกำลังเดือดเลยปลาดุก นี่ แล้วก็จะไปจะพลิกเลยนะครับจะพลิกแล้ว พลิก ครับ สองด้านมันก็สีเดียวกัน ดูมันรีดน้ำมันออกจากปลา หม้อมันรีดน้ำมันออกจากปลา อ้าวต่อ อีกสัก12นาที ตั้งใหม่ เมื่อกี้13อันนี้ตั้งอีก12เริ่ม คอยครับครั้งนี้แหละ แล้วมาดูกันว่า รวมหมดแล้ว13บวก12ทั้งหมด25นาทีนะครับ25นาทีในความร้อน190องศา มันจะเป็นยังไงนะครับแต่ดูแล้วมันรีดน้ำมันออกมาจากตัวปลาได้เลย อีก2นาที อ้าวคอยต่ออ้าว1นาทีละคอยต่อไปครับแป๊บเดียว4 3 2 1 0มีสัญญาณ เตือนบอกว่า เสร็จแล้วที่ตั้งเวลาไว้นะครับรวมทั้งสิ้น ตั้งเวลารวมนะครับทั้งหมด25นาทีในความร้อน190องศา กลับปลา1ครั้งนะครับกลับด้าน1ครั้งอ่ะมาลุ้นดูดิเป็นยังไง ปลาสลิดแดดเดียวกับปลาดุกแดดเดียว โอ้ สวยงามครับ สวยงาม นี่ครับ เอาสลิดก่อน แห้งนะครับ สลิด นี่ปลาสลิด กลิ่นกำลังดีเลยครับ นี่สลิด กรอบนอกนุ่มใน สลิด อีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ นี่ นี่ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ กำลังสวยเลยครับ อ้าว ต่อไปมาดูปลาดุกครับ ปลาดุก นี่นะ มันมีรีดน้ำมันออกมาจากตัวปลา เนี่ย เป็นฟองเนี่ย เนี่ยปลาดุกแห้งนะครับ สวยเลย เห็นไหมครับ นี่ปลาดุกแดดเดียว แต่ว่าปลาดุกนี่มันมีมันเยอะกว่าปลาสลิด เอา กินข้าวแล้วครับ หิวแล้ว อ่ะ เก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยถอดล้าง สวิตช์ออฟ เรียบร้อย นี่ มาดูที่แสงสว่าง ปลาสลิดแดดเดียวกับปลาดุกแดดเดียว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้รู้ว่าปลาแดดเดียวก็ทอดใช้เวลาประมาณนี้นะครับ 25 นาที จะได้แบบนี้นะครับ 25 นาที ความร้อน 190 นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้าครับ